สวัสดีครับ วันนี้ผมมาส่งงานเม้าท์มอยอุษาคเนย์ในวิชาประวัติศาสตร์ครับ กับหัวข้อฝรั่งเศสกับการขยายอิทธิพลในเวียดนาม สไลด์กับวิดีโอนี้จัดทำโดยเด็กชาย richard เจริญสวัสดิ์ ชื่อเล่น Bouya ครับ อยู่ชั้นม หนึ่งทับสอง เลขที่ สามสิบเอ็ด เรื่องแรกที่เราจะมาคุยกันครับ คือสาเหตุที่ฝรั่งเศสตัดสินใจขยายอิทธิพลในเวียดนามครับ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า หรือระหว่างปี คศ หนึ่งแปดศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ฝรั่งเศสเริ่มสนใจเวียดนามด้วยเหตุผลสองประการครับ หนึ่ง คือปกป้องมิชชันนารีคาทอลิก ที่ถูกกดขี่ข่มเหงในเวียดนาม เอ่อ มิชชันนารีคาทอลิกเนี่ยเขาเป็นผู้เผยแพร่ศาสนาคริสต์นะครับ และสองคือผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการค้า เช่น ข้าว แร่ธาตุ และทำเลที่เหมาะแก่การตั้งอาณานิคม ฝรั่งเศสจึงส่งมิชชันนารี พ่อค้า และสอดแนมทางทหารเข้าไปในเวียดนาม ฝรั่งเศสใช้ความขัดแย้งภายในเวียดนามเป็นข้ออ้างในการเข้ามาแทรกแซงและเตรียมกำลังทหารเพื่อสร้างอิทธิพล พร้อมทั้งสร้างข้ออ้างว่าต้องปกป้องชาวคาทอลิก ในเรื่องต่อมาเราจะพูดถึงการรุกรานและเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนเวียดนาม คศ หนึ่งแปดห้าแปด ถึง หนึ่งแปดหกสอง ฝรั่งเศสเริ่มรุกรานเวียดนาม โดยเริ่มจากการบุกเมืองดานัง ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของการรุกรานอย่างเป็นทางการ กองทัพฝรั่งเศสมีเทคโนโลยีและอาวุธเหนือกว่ากองทัพเวียดนาม ทำให้ฝ่ายเวียดนามพยายามต่อต้าน แต่ก็สู้ได้ยาก หลังจากบุกเมืองดานัง ฝรั่งเศสขยายการโจมตีไปยังเมืองสำคัญอื่นๆ เช่น ฮานอย และไซง่อน การบุกเมืองเหล่านี้มีความรุนแรงสูง ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต และเกิดความเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคม หลังจากการรุกราน ฝรั่งเศสบังคับให้เวียดนามทำสนธิสัญญาไซง่อนในปี คศ หนึ่งแปดหกสอง ซึ่งทำให้ฝรั่งเศสได้ดินแดนทางใต้ และสามารถเข้าควบคุมกิจการภายในประเทศได้ สนธิสัญญานี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เวียดนามกลายเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการ ฝรั่งเศสใช้ยุทธวิธีรุกคืบแบบบีบคั้น กดดันให้เวียดนามยอมทำสนธิสัญญา สนธิสัญญานี้นะครับ ไม่มีชื่อเป็นทางการ แต่เกี่ยวกับการครอบครองพื้นที่นะครับ คศ หนึ่งแปดแปดสาม เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อนายทหารฝรั่งเศส เฮนรี ริเวียร์ ถูกสังหารที่ฮานอย ฝรั่งเศสตอบโต้ด้วยการส่งกำลังทหารเข้าควบคุมลุ่มแม่น้ำแดงแบบเต็มรูปแบบ เอ่อ แม่น้ำแดงนะครับ ชื่ออังกฤษ Red River Delta นะครับ อยู่ที่ฮานอย การโจมตีและการบุกเมืองครั้งนี้ทำให้ฝรั่งเศสได้เปรียบ จึงทำให้เวียดนามถูกบังคับให้ทำสนธิสัญญา ซึ่งทำให้ฮานอยและพื้นที่ตอนเหนือของเวียดนามอยู่ภายใต้การควบคุมของฝรั่งเศสครับ เรื่องต่อมาคือผลของการขยายอิทธิพลของฝรั่งเศสที่มีต่อเวียดนาม การขยายอิทธิพลของฝรั่งเศสทำให้ฝรั่งเศสสามารถควบคุมการเมืองและเศรษฐกิจเวียดนามได้เต็มที่ พวกเขาเข้ามากำหนดการค้า กำหนดการผลิตสินค้าเกษตร และจัดระเบียบทรัพยากรตามความต้องการของฝรั่งเศสเอง ฝรั่งเศสยังขยายอำนาจทางทหารเพื่อควบคุมพื้นที่สำคัญ และป้องกันการต่อต้านจากประชาชน นอกจากนี้การเข้ามาของฝรั่งเศสยังทำให้พวกเขาสามารถสร้างอาณานิคมอินโดจีนฝรั่งเศส ซึ่งเป็นฐานอำนาจสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทำให้ฝรั่งเศสมีบทบาทการเมืองและเศรษฐกิจเหนือเวียดนามอย่างชัดเจน เรื่องสุดท้ายคือการสรุปภาพรวมครับ เรื่องสุดท้ายคือการสรุปภาพรวมครับ ฝรั่งเศสเข้ามาในเวียดนามด้วยข้ออ้างทางศาสนาและการค้า แต่จริงๆ คือการรุกรานและสร้างอาณานิคม การบุกเมืองดานัง ฮานอย และไซง่อน ทำให้เวียดนามสูญเสียความเป็นอิสระ ฝรั่งเศสใช้สนธิสัญญาไซง่อนและขยายอำนาจจนเวียดนามกลายเป็นอาณานิคมอินโดจีน การเข้ามาครั้งนี้เปลี่ยนเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอย่างสิ้นเชิง แต่ก็เป็นแรงกระตุ้นให้เกิดแนวคิดเอกราชและชาตินิยม ซึ่งสำคัญต่อการต่อสู้ของเวียดนามในเวลาต่อมา นี่คือบรรณานุกรมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ